สิ่งที่จะเกิดกับคุณ 7 วันจากนี้คืออะไร หากเลื่อนผ่านมาและเชื่อมพลังงานฟังคำทำนายค่ะ ดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ เอาละในช่วงนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วนะ ถ้าคุณรอคอยที่จะเดินทางหรือว่ารอคอยในการที่จะทำให้ชีวิตขยับขยาย ถึงเวลาที่จะต้อง action อะไรบางอย่างแล้ว มีเกณฑ์มีคนเอาความรักมาให้ค่ะ ความรักช่วงนี้จะหวานชื่น หรือคุณกำลังจะได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณรักนะ มีพลังงานอะไรอีกนะคะ เกณฑ์เดินทางไกลหรือว่าเกณฑ์ที่คุณนั้นเนี่ยนะคะ จะได้มีการได้งานใหม่ๆเข้ามารัวๆในช่วงนี้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็บอกเลยถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะรุกหนักมากเลยทีเดียวนะสามเหรียญเกี่ยวกับการเงินการทอง คุณจะได้รับโชคจากคนกลาง หรือว่ามีโอกาสในการที่คุณจะได้เงินจากการเป็นคนกลางในหน้า หรือเป็นพลังงานของการที่จะได้รับการปรึกษาที่จะทำให้คุณได้รับเงินมากขึ้นนะคะสามเหรียญการเงินก็ดี อุ๊ย The Devil พลังงาน 18 บวกก็มาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับความหลงไหลได้ปลื้มที่จะมีคนเข้ามารู้สึกดีกับคุณ ถ้าเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาขอให้เช็คให้ดีๆก่อนที่จะเซ็น แล้วก็ 7 วันจากนี้นั้นเนี่ยนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นเสน่ห์ของคุณนั้นเนี่ยร้อนแรงมากเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้ฮอตมาก การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ คุณจะเลือกทำอะไรที่คุณรักและมีโอกาสดีๆเข้ามา ดังนั้นในช่วงนี้เป็นพลังงานที่ดี ถ้าคุณหมกมุ่นหรือหลงไหลอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จหรือสิ่งที่ดี คุณจะได้รับการประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น และช่วงนี้ถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของความที่ในเรื่องของการที่จะมีคนหลงไหลข้างไคล้ค้าขายดีอะไรพวกนี้บอกเลยว่าฮอตมากเลยจริงๆค่ะ